มีหลายคนที่บอกว่าอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไป อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆ คุณรู้ไหมคะ ว่าถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม แต่อยากจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีชีวิตแบบใหม่ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดที่ได้จากหนังสือที่มีชื่อว่า เรามีโอกาสเปลี่ยนชีวิตเมื่อเราเปลี่ยนคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนแปลงได้เพราะมีประสบการณ์เหมือนกัน ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่าเบนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ผู้เขียนเขาได้สร้างขึ้นมา เป็นคนที่เพิ่งจะได้รับตำแหน่งผู้นำ แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายในชีวิต ทั้งที่บ้านที่ทำงาน แต่เขาก็สามารถแก้ปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาในชีวิตด้วยการตั้งคำถาม ซึ่งสิ่งที่เบนเจอนั้นมักจะเป็นประสบการณ์ที่คล้ายกับใครหลายๆคนในชีวิตจริง จึงมักจะมีคนที่พอได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว เขาก็บอกว่าเขาเองก็เคยเจอปัญหาในลักษณะเดียวกันกับเบน และสามารถที่จะนำวิธีการของเบนมาแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ จนทำให้บริษัทของคนที่เขากำลังเผชิญปัญหาแบบเดียวกันอยู่นั้น แก้ปัญหาได้จนประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมาก ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนคำถามของตนเอง จนทำให้ทีมงานที่ทำงานร่วมกันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้การทำงานร่วมกันขององค์กรดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำประสบการณ์นี้ไปแบ่งปันให้กับคนอื่นผ่านเรื่องราวต่างๆได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ฝ่ากระแสข้อมูลที่แปรปรวนด้วยทักษะการตั้งคำถาม โลกในยุคปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทักษะการคิดการตั้งคำถามจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะทำให้สามารถรับมือกับสารพัดปัญหาที่พร้อมจะประดังประเดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในด้านสังคม เศรษฐกิจ สุขภาพ หรือว่าสิ่งแวดล้อม รวมทั้งในด้านของความคิดและข้อมูลต่างๆมากมายที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ถ้าเรารับเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาโดยไม่ตั้งคำถามอย่างมีสติ จนเราหาคำตอบให้คลายความกังวลได้นั้น เมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะยิ่งไม่มั่นใจ เราก็จะยิ่งวิตกกังวล และประสิทธิภาพก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว ทักษะการคิดการตั้งคำถาม จะช่วยให้สามารถที่จะฝ่าวิกฤตเหล่านี้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ข้อที่สาม ทักษะที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ก็คือการคิดเชิงตั้งคำถาม จะสามารถมอบทักษะในการคิดอย่างมีสติ และก็ประเมินในสิ่งที่เรากำลังคิดได้ ซึ่งเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ง่าย ทำให้สามารถออกแบบคำถามใหม่ๆที่สร้างสรรค์ได้ ทำให้เราได้รับผลลัพธ์และประสบการณ์ที่น่าพอใจ แม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันจากองค์กรนะคะ ก็จะสามารถมีสติ และก็ตั้งคำถามเพื่อหาทางออกได้เสมอ และด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่อย่างมากมาย ยังสามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเราได้อย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะในชีวิตการทำงาน ชีวิตส่วนตัว ซึ่งยังจะส่งผลที่ยั่งยืนและสามารถที่จะออกแบบคำถามของเราได้อีกมากมายในสถานการณ์ในขณะนั้น แต่เมื่อเราต้องมีความทะเยอทะยานที่มากล้นแค่ไหน ก็ไม่อาจที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่มีทักษะเหล่านี้ค่ะ ข้อที่สี่ ลองตั้งคำถามกับทุกเรื่อง การตั้งคำถามกับทุกเรื่อง เป็นคำกล่าวที่เราคุ้นเคย ซึ่งคนที่กล่าวคำคำกล่าวนี้ก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุด นั่นก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ เขาได้จุดประสงค์ที่เขาบอกของการตั้งคำถามกับทุกเรื่อง เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเรายังไม่เข้าใจ เราก็สามารถที่จะถามในเรื่องนั้นได้ เพื่อจะให้ได้คำตอบที่ถูกต้องที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าการตั้งคำถามเพื่อจะเอาชนะ การตั้งคำถามเพื่อที่จะกลั่นแกล้งแต่อย่างใด แต่ให้คุณตั้งคำถามเพื่อที่จะเอาความจริง ให้คุณรู้ข้อเท็จเท็จจริง และที่สำคัญก็คือเราจะได้อะไรจากการตั้งคำถามนั้น ถ้าทำแล้วได้ประโยชน์ เราก็จะได้ทำ แต่ว่าถ้าเราตั้งคำถามแล้ว เราได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบ สิ่งที่เราได้เราจะนำต่อมาเพื่อมาแก้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ได้ไหม แบบนี้เราก็ควรที่จะมีการตั้งคำถาม เพื่อให้เราได้เอามาต่อยอดกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ไม่ใช่ว่าตั้งคำถามแล้วเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน ถ้าแบบนี้มันไม่ได้ประโยชน์อะไร เราก็อย่าถามซะดีกว่า เพราะฉะนั้นในการตั้งคำถามจึงจะต้องตั้งคำถามเพื่อมีเป้าหมายว่าได้คำตอบแล้วเราต้องการอะไร เราจะได้ไม่เสียเวลา และเราก็จะทำให้คำถามนั้นเกิดประโยชน์ได้ด้วย ข้อที่ห้า การก้าวให้สูงด้วยวิธีที่แตกต่าง บางทีการที่เราสามารถเดินทางมาได้ไกลกว่าเดิม อย่างเช่นคนที่ไม่มีอะไรเลย ในที่สุดกลายเป็นคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดี หรือคนที่ในปัจจุในอดีตอาจจะเคยเป็นคนจนไม่มีเงิน แต่ปัจจุบันคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีเงินมีรายได้มีธุรกิจที่มากขึ้น วิธีการเหล่านี้ของเราก็ยังสามารถใช้ได้ผลอยู่ แต่วิธีการเดิมนั้นก็อาจจะไม่สามารถทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้กว่านี้อีก คุณอาจจะเคยประสบความสำเร็จด้วยการใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งที่มันเคยได้ผลในอดีต ไม่ได้หมายความว่าวิธีการนั้นจะใช้ได้ผลต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยวิธีการที่แตกต่าง เพราะว่าเราเองจะได้ตั้งคำถามกับตัวเองได้ว่าวิธีนั้นที่เคยทำ ทำแล้วได้ผลไหม และถ้าเราจะลองวิธีเดิม หรือเราจะลองวิธีใหม่ เราก็จะได้เรียนรู้จากการที่เราได้ก้าวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง และวิธีที่แตกต่างนี่แหละ จะเป็นการที่ทำให้เราได้สามารถเรียนรู้ในทักษะใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ เราอาจจะประสบความสำเร็จแบบเดิม หรืออาจจะประสบความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ ซึ่งทั้งห้าข้อนี้ต่างก็เกี่ยวข้องกับทักษะการตั้งคำถาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้คำถามที่ถูกต้อง คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง และคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจากหนังสือที่บอกว่าเรามีโอกาสเปลี่ยนชีวิตได้เมื่อเราเปลี่ยนคำถามค่ะ และถ้าใครอยากอ่านเล่มเต็มๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ